สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันครับ เป็นสถานการณ์ที่เอ่อผู้ส่งสินค้าไทยในกัมพูชากำลังเจออยู่ตอนนี้เลย
ค่ะ จากข่าวล่าสุดเลยนะคะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอง
ครับผมข่าวจาก Camera Times ที่รายงานผ่านไทย พี บี เอส นะครับ บอกว่าการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชานี่เอ่อกำลังส่งผลกระทบเยอะเลย
ใช่ค่ะ สินค้าไทยหลายตัวเลย เริ่มแบบหายากในตลาดกัมพูชาแล้ว
ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองดูกันในรายละเอียดหน่อยว่า ผู้ส่งสินค้าเขาปรับตัวกันยังไง หาทางออกยังไงบ้าง แล้วก็มีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นอีกจากเรื่องนี้ตามข้อมูลในข่าวเลยนะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันสะท้อนเรื่องเอ่อความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ แล้วก็ผลกระทบที่มันรวดเร็วมากจริง ๆ เวลาเส้นทางค้าขายหลักมีปัญหา
ครับผม เริ่มกันที่ทางออกแรกเลยที่ดูเหมือนว่าผู้ส่งสินค้าเขากำลังคิดคิดกันอยู่ก็คือ เปลี่ยนเส้นทางขนส่งเลยไปผ่านลาวแทน อันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะที่เขาดูกันไว้นะคะ คือสินค้าเนี่ยจะออกจากอุบลราชธานีบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ผ่านด่านช่องเม็กเข้าไปที่ลาว
อืมฮึ
จากนั้นก็จะผ่านเขตเศรษฐกิจพิเศษวังเต่าโพนทอง อันนี้อยู่แขวงจำปาสักของลาวค่ะ
ครับ
แล้วค่อยเข้ากัมพูชาทางตอนเหนือ จากนั้นก็กระจายสินค้าไปพนมเปญหรือเมืองอื่นๆต่อไปค่ะ
โอ้โห ฟังดู เอ่อ อ้อมเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะซับซ้อนกว่าเดิมด้วย ทำไมเขาถึงมองทางนี้ล่ะครับ ทั้งที่มันน่าจะนานขึ้นด้วย ค่าใช้จ่ายก็คงเพิ่ม
ใช่ค่ะ นานขึ้น แพงขึ้นแน่นอน แต่เหตุผลหลักๆที่เขาให้กันมานะคะ คือเรื่องของเออพิธีการศุลกากรค่ะ เขาบอกว่าถึงจะอ้อม แต่พอเทียบกับทางเรือหรือทางอากาศแล้วเนี่ย ขั้นตอนตรงศุลกากรมันมันซับซ้อนน้อยกว่ากันเยอะ
อ๋อ ครับครับ
ในสถานการณ์ที่ด่านหลักมันปิดแบบนี้ การอ้อมไปลาวเลยดูเป็นทางที่เอ่อพอจะทำได้จริงมากที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดก็ตามค่ะ
เข้าใจได้ครับ เรื่องความยุ่งยากซับซ้อนของศุลกากรนี่เป็นปัจจัยใหญ่จริง ๆ แต่ก็น่าคิดนะครับว่าไอ้ต้นทุนเวลากับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะไปกระทบราคาขายที่นู่น หรือทำให้เขาอยู่ไม่ไหวในระยะยาวหรือเปล่า อันนี้ในข่าวเขาได้บอกรายละเอียดไหมครับ
อืม ในข่าวไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหน หรือราคาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ แต่เขาเน้นว่าทางนี้มันดีกว่าเอ่อดีกว่าหยุดส่งไปเลย หรือดีกว่าไปเจอความยุ่งยากของทางเรือทางอากาศนะคะ ก็เหมือนกับว่าผู้ประกอบการตอนนี้ก็พยายามหาทางออกเฉพาะหน้ากันไปก่อน
ครับครับก็ยังดีกว่าหยุดไปเลยเนาะ นอกจากหาเส้นทางใหม่แล้ว เหมือนจะมีอีกทางเลือกหนึ่งด้วย ที่บางเจ้าเริ่มมองหาแหล่งสินค้าจากที่อื่นมาแทนของไทยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นั่นเป็นอีกทางเลือกที่เริ่มมีคนพูดถึงกัน ผู้จำหน่ายบางรายก็เริ่มมองไปที่ประเทศอื่นแล้ว อย่างเช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือที่น่าสนใจมากๆ คืออินเดียค่ะ
อินเดียเลยเหรอครับ อันนี้แปลกใจนิดหน่อยนะ โดยเฉพาะถ้าพูดถึงสินค้าอย่างนมผลิตภัณฑ์นมเนี่ยทำไมมองไปไกลขนาดนั้นเลยครับ ทั้งที่ประเทศใกล้ๆก็มี
ค่ะ ประเด็นอินเดียเนี่ยถูกยกมาคุยกันในกรณีของผลิตภัณฑ์นมโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าอินเดียเขาเป็นผู้ผลิตนมรายใหญ่มากๆของโลกกำลังผลิตเขาสูง แล้วตลาดนมในประเทศเขาก็แข็งแกร่งมาก
อ๋อ ครับ
การที่ผู้ค้าในกัมพูชาเริ่มมองไปถึงอินเดียเนี่ยสำหรับสินค้าที่เอ่ออย่างนมมันก็เสียง่ายนะ มันก็สะท้อนว่าผลกระทบจากการหยุดชะงักของ supply chain จากไทยเราเนี่ยมันมันน่าจะรุนแรงพอสมควรเลยค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่หาทางเลือกชั่วคราวแล้ว แต่อาจจะเป็นสัญญาณว่าเออสถานะสินค้าไทยอาจจะถูกท้าทายในระยะยาวได้ ถ้าปัญหานี้ยังไม่คลี่คลาย
โห การที่ต้องมองไปไกลถึงอินเดียนี่ยิ่งชัดเลยว่าผลกระทบมันหนักจริง ๆ นะครับ แต่ดูเหมือนว่าไอ้แรงกดดันพวกนี้มันไม่ได้ทำให้คนหาทางออกที่ถูกกฎหมายอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีข่าวเรื่องลักลอบขนส่งด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มีรายงานเรื่องนี้เข้ามาพอดีเลย น่ากังวลเหมือนกัน คือเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของกัมพูชาเขาไปสกัดจับรถยนต์คันหนึ่งได้ ที่ด่านชายแดนจังหวัดบันเตียเมียนเจยอย พบว่ากำลังลักลอบขนผลิตภัณฑ์นมจากไทยเข้าไปค่ะ
อ้าว มีการลักลอบกันจริง ๆ ด้วยเหรอครับ แล้วของกลางที่จับได้นี่เยอะไหมครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ พบเป็นผลิตภัณฑ์นมจากไทยนะคะ ตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบหก แกลลอน อยู่ในรถคันนั้นเลยอะ
โห เยอะนะนั่น
ค่ะ แล้วก็จับผู้ต้องสงสัยได้ สองคน เขาก็ยอมรับนะคะว่าไปซื้อนมพวกเนี้ยมาจากคลังสินค้าฝั่งไทยนี่แหละ จะเอาไปส่งขายต่อในกัมพูชา
เกือบ ห้าร้อย แกลลอนในการจับครั้งเดียวนี่มัน มันดูไม่ใช่แค่รายย่อยๆ ไม่กี่คนแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่าความต้องการในตลาดมันยังสูงมากจริง ๆ จนคนยอมเสี่ยงทำผิดกฎหมายเลยอะ
ใช่เลยค่ะ เหตุการณ์นี้มันชี้ชัดเลยว่าถึงแม้จะมีข้อจำกัดเรื่องการขนส่งที่เป็นทางการ แต่ดีมานด์สินค้าไทยในกัมพูชามันยังมีอยู่จริง แล้วก็ดูเหมือนจะสูงพอที่จะทำให้เกิดช่องทางผิดกฎหมายแบบนี้เพื่อเลี่ยงมาตรการปิดด่านไปเลยค่ะ
สรุปแล้วก็คือ การปิดด่านชายแดนรอบนี้เนี่ยกำลังบีบให้ผู้ค้าต้องปรับตัวกันหนักเลยนะครับ ทั้งหาเส้นทางใหม่ที่อ้อมกว่า แพงกว่า ซับซ้อนกว่า
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมองหาแหล่งสินค้าทดแทนจากประเทศอื่น ที่อาจจะอยู่ไกลออกไปอีก
อืม
และที่น่าห่วงคือ มันไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาลักลอบขนส่งตามชายแดนเพิ่มขึ้นมาด้วย
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพเลยว่า ระบบโลจิสติกข้ามแดนเนี่ย มันก็มีความเปราะบางอยู่เหมือนกัน แล้วก็แสดงให้เห็นว่าปัญหาตรงชายแดน ไม่ว่าจะมาจากสาเหตุอะไรก็ตาม มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่อปากท้องผู้คนได้รวดเร็ว แล้วก็รุนแรงกว่าที่คิดนะคะ
เป็นประเด็นที่ต้องตามกันใกล้ชิดจริง ๆ ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะ ว่าถ้าสถานการณ์ปิดด่านมันลากยาวออกไปอีก
ค่ะ
ไอ้แนวทางการปรับตัวที่เราเห็นตอนนี้ ทั้งเรื่องการใช้เส้นทางผ่านลาว หรือการหันไปพึ่งแหล่งนำเข้าจากที่อื่นอย่างอินเดียเนี่ย มันจะกลายเป็นเอ่อความปกติแบบใหม่ไปเลยหรือเปล่าในระยะยาว
น่าคิดมากค่ะ
และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง มันจะกระทบภาพรวมการค้า แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสถานะของสินค้าไทยในตลาดกัมพูชาที่เคยแข็งแกร่งมาตลอด ไปอย่างถาวรได้ไหม ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจมากครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป